วิกฤตประเทศช่วงรอยต่อก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ก็มีนักวิชาการนะครับมีนักเศรษฐศาสตร์ออกมานะครับบอกว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตของประเทศในช่วงรอยต่อ ซึ่งแน่นอนครับว่ารอยต่อที่ตอนนี้นะครับว่า ประเทศเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีรัฐบาลนะครับที่เป็นรัฐบาลสมบูรณ์แบบนะครับก็ยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่หลายๆคนก็บอกว่ามันคือวิกฤตแกก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นหรือดำเนินการตัวนี้นะครับสำหรับผมมองว่ามันคือนิติสงครามของพวกนักการเมืองนะครับที่นะครับต้องการแย่งชิงอำนาจแล้วก็ใช้นิติสงครามมาเล่นกันนะครับทำให้การเมืองณวันนี้ทำให้การเมืองเนี่ยนะครับประชาชนรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับแต่แทนที่ประชาชนเบื่อหน่ายแล้วจะไม่ได้สนใจการเมืองกลับไม่ใช่กลับทำให้ประชาชนทุกคนหันกลับมาสนใจการเมืองมากฝ่าและทำให้ประชาชนได้รู้เรื่องของการเมืองทำให้ประชาชนได้ ศึกษาเรื่องการเมืองมากขึ้นนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีอีกแง่มุมหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็คงจะต้องจับตาดูนะครับว่า ทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับจะทำการจัดตั้งรัฐบาลแล้วสามารถจะจัดตั้งรัฐบาลผ่านไปได้ราบรื่นหรือเปล่าเพราะแน่นอนครับการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเองต้องการจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่ทางฝ่ายขั้วอำนาจเดิมหรือขั้วอำนาจเผด็จการรัฐประหารที่สืบทอดมาจากเผด็จการรัฐประหารพวกที่สนับสนุนเผด็จการรัฐประหารเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้เพื่อไทยมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแต่สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการให้เพื่อไทยมาเป็นแกนนำมาเป็นนั่งร้านให้เขากลับมามีอำนาจกลับมาเป็นรัฐบาลต่างหากก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับ ประชาชนได้มีการฝังกบเผด็จการรัฐประหารหรือพวกที่สนับสนุนเผด็จการรัฐประหารหรือพวกที่ทายาทเผด็จการรัฐประหารเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 256 ผ่านการเลือกตั้ง เนี่ยประชาชนได้ทำการฝังกบกับพวกนี้ไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมามีอำนาจได้เนี่ยอย่างแน่นอนแต่วันนี้กลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยกำลังไปปูพรมแดงให้กับนะครับทายาทเผด็จการรัฐประหารหรือพวกที่สนับสนุนเผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือไปปลุกนะครับผีที่นะครับสิ้นชีพไปแล้วเนี่ยครับกลับขึ้นมานะครับทำให้วันนี้ความรู้สึกของประชาชนส่วนใหญ่ก็คือความรู้สึกของประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยว่าทำไมนะครับเพื่อไทยเองไม่ทำตามมติฉันทามติของประชาชนทำไมไม่ทำตามเสียงของประชาชนนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้แทนที่วันนี้เพื่อไทยจะราบรื่นไปหมดทุกอย่างแต่การที่ให้สัมภาษณ์ออกสื่อออกมาเนี่ยเพื่อไทยนะครับถ้าทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ยเพื่อไทยบอกว่าตอนนี้กำลังราบรื่นไม่ได้มีอะไรเลยทุกคนเข้ามาแบบ happy ทุกคนไม่ได้หวังเรื่องผลประโยชน์ไม่ได้เรื่องของเก้าอี้ไม่มีการต่อรองไม่มีอะไรแต่นะครับ จากฝ่ายพรรคร่วมนะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอีกมุมหนึ่งมันเป็นเรื่องของการที่ว่ากำลังต่อรองเรื่องเก้าอี้อยู่อะไรอยู่แม้กระทั่งว่า2พรรคใหญ่ๆระหว่างตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเพื่อไทยก็มีคะแนนเสียงอยู่ที่ 238 เสียง 238 เสียงเนี่ยมีอีก 3 พรรคที่ยังไม่ได้เข้าร่วมตามที่เราทราบก็1ประชาธิปัตย์2นะครับ เป็นพรรค รวมไทยสร้างชาติ 3 ก็คือพลังประชารัฐ 3 พรรคนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย พรรคเพื่อไทยจะต้องเอาเข้ามาอย่างน้อยอีก 2 พรรคนะครับเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งไปก่อนนะครับและรัฐบาลก็ยังมีสิทธิ์มีเสรีภาพ อย่างน้อยต้องเอาเข้ามาอีก 2 พรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์นะครับหรือพรรคพลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติยังไง3ใน2เนี่ยต้องเอามา2อย่างน้อยหรือจะเอามาทั้งหมด3ก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วนะครับคำพูดที่ทางพรรคเพื่อไทยพูดเอาไว้ว่ามีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรามันก็ใช้ไม่ได้หรือตอนนี้เขาก็กำลังเล่นใช้วาทกรรมหรือใช้ลิ้นสองแฉกของนักการเมืองนะครับมา เขาเรียกอะไรมาปิ้นป้อนหลอกลวงประชาชนว่าเฮ้ยตอนนี้ก็ไม่มีลุงแล้วไง ลุงไม่อยู่แล้วลุงไม่ได้มาแล้วลุงวางมือไปแล้วคำว่า พรรคลุงหรือลุงเนี่ยก็คือพรรคสองพรรคที่ผมนะครับและประชาชนหลายๆคนผมก็คิดว่าประชาชนก็คิดเหมือนผมสำหรับผมเองผมมองว่าพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติพรรคสองพรรคนี้นะครับมาจากการสืบทอดอำนาจของเผด็จการรัฐประหารและกลุ่มคนเหล่านี้นะครับเป็นผู้ที่ร่วมขบวนการเผด็จการรัฐประหารร่วมสนับสนุนขบวนการเผด็จการรัฐประหารอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงวางมือไปแล้วแต่คนเหล่านี้คนที่ร่วมมือนะครับทำเผด็จการรัฐประหารคนที่ร่วมมือทำให้เกิดเผด็จการรัฐประหารไม่ได้วางมือยังต้องการที่จะมีอำนาจอยู่วันนี้ลุงเองนะครับลุงทั้งหลายเนี่ยไม่สามารถทำรัฐประหารได้ด้วยตัวของลุงเองถ้าไม่มีพวกพ้องไม่มีพรรคพวกไม่มีพี่น้องไม่มีคนสนับสนุนไม่มีคนร่วมขบวนการหรือไม่มีคนร่วมมือด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงวางมือแต่ขบวนการทั้งหมดวางมือหรือเปล่าไม่ได้วางมือครับแต่วันนี้พรรคเพื่อไทยกำลังทำให้นะครับผู้ร่วมขบวนการทำรัฐประหารเนี่ยกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเอาออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือมาพูดคุยกันซึ่งแน่นอนครับว่า ผมก็ย้ำเสมอว่าสิ่งที่ผมออกมาทำคลิปผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับข่าวในข้อมูลของข่าวและผมเอาข่าวมาวิเคราะห์ตามมุมมองของผมส่วนใครจะเชื่อหรือใครจะไม่เชื่อหรือใครจะคิดยังไงอันนี้เป็นสิทธิของแต่ละคนที่สามารถที่จะทำได้อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันครับวิกฤตนะครับประเทศช่วงรอยต่อเสร็จสิ้นการเลือกตั้งผ่านมา3เดือนแล้วพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งได้จำนวนสสมาเป็นอันดับหนึ่งและเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคการเมือง8พรรคแต่การลงคะแนนเลือกประมุขฝ่ายบริหารไม่ง่ายอย่างที่คิด ที่ประชุมรัฐสภาไม่เห็นชอบหนุ่มทิมพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีและรอบที่2มีมติไม่ให้มีการเสนอชื่ออีกครั้งนำมาสู่การเลื่อนโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่3เนี่ยออกไปก่อน แน่นอนในช่วงที่ผ่านมาถือเป็นช่วงเวลาที่สูญเปล่านะครับที่มีต้นเหตุจากเกมการเมืองนะครับทั้งจากสวที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ใช้สิทธิ์งดออกเสียงรวมถึงฟาร์มอ่อนพรรษาของก้าวไกลในการเจรจาตั้งรัฐบาลเมื่อเจอกับฟาร์มเขี้ยวรากดินของบรรดาโคตรเซียนนักการเมืองที่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลแบ่งปันผลประโยชน์ซับซ้อนจนถึงนาทีนี้ไม่มีใครกล้าการันตี 100% ว่านะครับนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 จะเป็นใครนะครับก็ต้องบอกว่าถามว่าเป็นฟาร์มอ่อนพรรษาหรือเปล่าไม่ได้เป็นฟาร์มอ่อนพรรษาสำหรับผมนะครับผมบอกว่าไม่ได้เป็นการอ่อนพรรษาของพรรคก้าวไกลเลย แต่เพราะพรรคก้าวไกลมีจุดยืนของตัวเองและมีจุดยืนที่จะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนมากฝ่าและพวกนักการเมืองนะครับที่กำลังขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนหรือระบอบขัดขวางนะครับขบวนการนะครับการจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นของประชาชนพวกนี้พวกเหล่านี้นะครับคือพวกที่ต้องการที่จะ เข้าไปโกงกินหรือเปล่าไม่รู้ กำลังปกป้องผลประโยชน์ตัวเองหรือเปล่าไม่รู้กำลังปกป้องนะครับพวกพ้องของตัวเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับวันนี้นะครับก้าวไกลไม่ได้อ่อนภาษาแต่ก้าวไกลมีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วกล้าที่จะยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างประชาชนและต่อสู้กับพวกนิติสงครามหรือต่อสู้กับพวกที่มาจากเผด็จการรัฐประหารไม่ยอมให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจต่างหากนะครับวันนี้การจัดตั้งรัฐบาลโดยที่ยอมให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจเนี่ยประชาชนก็ไม่ happy วันนี้สิ่งที่ประชาชน happy คือพรรคก้าวไกลยืนอยู่เคียงข้างประชาชนไม่ยอมก้มหัวให้กับเผด็จการรัฐประหารไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจเผด็จการรัฐประหารและไม่ยอมเข้าไปร่วมมือกับเผด็จการรัฐประหารนี่แหละคือสิ่งที่ประชาชนต้องการมากกว่าถึงจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้มีจุดยืนแบบนี้เนื่องจากนะครับ สมการเปลี่ยนกลับไปเป็นค่ายเพื่อไทยพรรคที่ได้รับคะแนนนะครับจากการเลือกตั้งมาเป็นอันดับ2ขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคอันดับหนึ่งที่จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ซึ่งดูเหมือนว่าพรรคเพื่อไทยจะปิดดีลที่ตัวเลข300เสียงที่เหลือเป็นเสียงสวสายพี่น้อง2ปน้องเล็กนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพี่ใหญ่นะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับอีกแค่60เสียงที่หาเสียงได้สบายๆไม่ต้องลุ้น ตามจังหวะสถานการณ์ผสมพันธุ์ข้ามขั้วอย่างเป็นทางการหันมาจูบปากกันหน้าละลื่นแนวโน้มเกียรติปลาไหลนะครับกินงูเห่านะครับเข้าเหลี่ยมพรรคเพื่อไทยที่แบะท่าเปิดรูไว้รอท่านะครับลากเกมอำนาจประเทศไทยกลับมาอยู่ในมือเซียนการเมือง ในเครื่องหมายคำถามมันจะม้วนเดียวจบจริงๆหรือเพราะต้องลุ้นนะครับขั้วไพ่แค่หน้าเดียวกับต้นทุนหน้าตักที่มีอยู่เกมบีบต้องพึ่งบริการทีมสองลุงในการเติมแต้มเพื่อหาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขึ้นแท่นไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้ เส้นทางอำนาจสู่ตึกไทยคู่ฟ้าของพรรคเพื่อไทยกลับมาราบรื่นไม่ต้องป้อแป้วิ่งหาเสียงก็ ทีละขยักนะครับเริ่มตั้งไข่เป็นรูปเป็นร่างใกล้เห็นโฉมหน้ารัฐบาลนะครับสูตรข้ามขั้วพิเศษแนวโน้มตั้งรัฐบาลไม่ติดขัดแต่รอพิธีกรรมนะครับ ช็อตต่อไปแต่อย่าลืมว่าผสมพันธุ์สูตรข้ามขั้วรัฐบาลสารพัดค่ายตามมาด้วยเงื่อนไขการต่อรองสารพัดทั้งคิวฟอร์มครม.แย่งโควต้าเก้าอี้ฉะนั้นวันนี้เพื่อไทยอาจจะต้องเลือกและชั่งน้ำหนักให้ดีโดยเฉพาะผู้นำทางจิตวิญญาณแดนไกลที่จะต้องเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นช่องโหว่ให้เกิดสุญญากาศนะครับของประเทศเพราะผ่านมา3เดือนประเทศไทยยังไม่มีนะครับนายกรัฐมนตรีถึงแม้จะมีนายกรัฐมนตรีรักษาการแต่การเบิกงบประมาณครับการแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวงรวมทั้งการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆกลับกลายจะต้องเป็นดุลยพินิจของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.แทนซึ่งส่งผลให้การทำงานล่าช้าออกไปอีกจนอาจกระทบอย่างหนักต่อการบริหารราชการแผ่นดินในภาวะเช่นนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าหลายๆคนก็มองนะครับว่ามันเป็นภาวะที่ภาวะเช่นนี้นะครับมันเป็นการที่ให้กระทบอะไรหลายอย่างแต่สำหรับประชาชนอย่างผมนะผมมีความรู้สึกมันไม่ได้กระทบอะไรเลย มันไม่ได้กระทบอะไรเลยเพราะถามว่าวันนี้ถ้าจะต้องเอารัฐบาลอะไรก็ได้รัฐบาลอะไรที่ประชาชนไม่ต้องการแล้วมาบริหารประเทศแล้วเพื่อให้มันผ่านไปได้แล้วเราจะมีการเลือกตั้งไปทำไมณวันนี้มันกลายเป็นว่าครับประชาชนลงคะแนนเสียงเมื่อวันที่14พฤษภาคม256ต้องการให้เปลี่ยนหน้าตารัฐบาลเป็นนะครับรัฐบาลประชาธิปไตยตามฉันทามติของประชาชนตามผลของการเลือกตั้งแต่วันนี้สุดท้ายแล้วประชาชนก็จะได้รัฐบาลหน้าตาเดิมๆเพิ่มเติมคือมีเพื่อไทยเข้าไปเป็นนั่งร้านให้เท่านั้นเองแล้วแบบนี้มันจะจัดการเลือกตั้งไปทำไมในเมื่อมันเป็นรัฐบาลเดิมๆแบบนี้ก็คือเพื่อไทยก็ย้ายขั้วไปเลยครับก็ไม่ต้องมาไอ้นี่เลยครับตั้งแต่ทีแรกไม่ต้องมาจัดการเลือกตั้งไม่ต้องเสียเงินในการจัดการเลือกตั้ง 6,000 ล้านบาทเพื่ออะไรเพื่อให้ได้รัฐบาลเดิมๆมา เพื่อให้ได้รัฐบาลถ้าวันนี้ผลเมื่อวันที่14พฤษภาคม256มันเป็นหน้าตารัฐบาลเดิมๆประชาชนเลือกรัฐบาลหน้าตาเดิมๆมันก็ไปอย่างแต่วันนี้เมื่อวันที่14พฤษภาคม256ประชาชนต้องการให้รัฐบาลเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาและต้องการให้รัฐบาลนะครับเป็นรัฐบาลของประชาธิปไตยของประชาชนเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนจากการหาเสียงของทั้งสองพรรคไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยและ พรรคก้าวไกลในการหาเสียงว่าจะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนจะปิดสวิตช์3ปจะปิดสวิตช์สวนะครับจะไม่ให้เผด็จการสืบทอดอำนาจกลับมามีอำนาจอีกแต่ผลสุดท้ายณวันนี้ก้าวไกลยืนหยัดที่จะไม่เป็นนั่งร้านให้เผด็จการรัฐประหารจะไม่ยอมให้เผด็จการรัฐประหารกลับมามีอำนาจแต่ก็อย่างที่บอกเกมการเมืองมันเป็นไปไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วพรรคเพื่อไทยก็ไปเชิญนะครับพรรค ไปเชิญเผด็จการรัฐประหารให้กลับมามีอำนาจนะครับกลับมามีอำนาจทั้งที่จริง ๆ แล้วเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 256 ประชาชนได้ทำการฝังกบเผด็จการรัฐประหารไม่ให้กลับมามีอำนาจได้แน่นอนแล้วเพียงแค่เพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือยืนเอาไว้ แต่วันนี้เพื่อไทยกำลังไปนะครับจับนะครับเผด็จการนะครับที่โดนฝังกบเนี่ยนะครับไปขุดกลับขึ้นมาแล้วให้กลับขึ้นมาเป็นรัฐบาลให้กลับฟื้นคืนชีพให้กลับมามีอำนาจอีกครั้งนี่คือสิ่งที่เพื่อไทยกำลังทำและทำให้ประชาชนรู้สึกแบบนี้สำหรับผมมีความรู้สึกแบบนี้ว่าเพื่อไทยกำลังไปทำให้เผด็จการรัฐประหารกลับคืนชีพกลับมามีอำนาจอีกครั้งซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับว่าก็จะมีนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อไทยเองเนี่ยก็มีการไปรวบรวมนะครับซึ่งเป็นขั้วอำนาจรัฐบาลเดิมที่เป็นก๊กๆเราตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของเก้าอี้ เดี๋ยวเราไปฟังดูข้อมูลนี้นะครับ เก้าอี้มีน้อยพีรพันธ์กุมขมับนะครับเสียงแตกสุชาติลุ้นระทึก ปิดดิวแล้วนะครับพีรพันธ์กุมขมับเก้าอี้รัฐมนตรีมีน้อยนะครับสุชาติลุ้นระทึกขาใหญ่ตีตาจองทั้งสปอนเซอร์บ้านใหญ่และอดีตประชาธิปัตย์ พรรคลุงยุ่งแล้วพีรพันธ์กุมขมับเก้าอี้มีน้อยสุชาติลุ้นระทึกขาใหญ่ลุ้น ขาใหญ่ล้นพรรคนะครับทั้งสปอนเซอร์บ้านขาใหญ่อดีตกกปส อันเนื่องมาจากพีรพันธ์สารีรัฐวิภาสหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์ก่อนวันหยุดยาวว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ติดต่อเข้ามาพูดคุยเจรจาขอเสียงสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยหากประสานมาจริงก็จำเป็นจะต้องพูดคุยกันในพรรคก่อนดังนั้นนะครับภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจึงแถลงข่าวว่าเวลานี้รวบรวมเสียงได้278เสียงรวมพลังประชารัฐ40เสียงและรอเสียงจากรวมไทยสร้างชาติอยู่ล่าสุดเมื่อวันที่14สิงหาคม256ภูมิธรรมบอกว่ากำลังดำเนินการเจรจากับรวมไทยสร้างชาติมีแนวโน้มเป็นบวกรอหัวหน้าพรรคและเลขาธิการเตรียมการให้เรียบร้อยและจะเชิญพรรครวมไทยสร้างชาติมาพูดคุยอย่างเป็นทางการโลกการเมืองที่เป็นจริงพรรคเพื่อไทยจำจะต้องปิดดีลพรรคสองลุงทั้งพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติเพราะจะได้เสียงสวมาโหวตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ถ้าได้พลังประชารัฐก็จะได้สวประมาณนะครับ60คนและถ้าได้รวมไทยสร้างชาตินะครับจะได้สวอีก 80 ถึง 90 นะครับนี่คือคำตอบว่าเหตุใดคนแดนไกลต้องมีลุงดูแล้วว่าคนแดนไกลนะครับเจรจากับสปอนเซอร์ใหญ่พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ที่พรรคลุงสายทำเนียบนะครับไม่ชิงออกตัวหนุนเศรษฐาเหมือนไผ่ลิกสิทธิ์นะครับธรรมนัสเพราะยังติดปัญหาภายในพรรคเรื่องของจัดการเก้าอี้รัฐมนตรี สปอนเซอร์นะครับเป็นใหญ่นะครับสสพรรครวมไทยสร้างชาติมี 36 เสียง แต่ขาดเอกภาพหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวางมือทางการเมือง สังเกตได้จากท่าทีต่อการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ปรากฏว่ากลุ่มสสสายบ้านใหญ่พร้อมจะโหวตหนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แต่สายอดีตนะครับประชาธิปัตย์และอดีตกปปสก็ยังสงวนท่าทีและต้องการให้เพื่อไทยเข้ามาคุยอย่างเป็นทางการ กลุ่มที่เงียบมากไม่พูดจาอะไรเลยคือกลุ่มตัวแทนสปอนเซอร์ได้แก่นะครับสุพัฒน์พงษ์พันธ์มีเชาหม่อมหลวงชโยธิตนะครับกฤษดากรและพิชารัตน์เหล่าหวงชนะที่ทั้งหมดเป็นสสบัญชีรายชื่อ กลุ่มสามมิตรเก่าอย่างธนากร วังบุญคงชนะ และ อนุชานาคาสายก็ได้รับการโปรโมทจากลูกพี่สมศักดิ์เทพสุทินสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย กลุ่มมังกรน้ำเค็มอย่างสุชาติชมกลิ่นบวกกับกลุ่มหิมาลัยผิวพันธ์ที่อ้างว่ามีสสในมือ 7-8 คนมีความกระตือรือร้นที่อยากเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทยถึงขั้นจะขอใช้เอกสิทธิ์สสโหวตให้กับเศรษฐาทั้งกลุ่มสามมิตรเก่านะครับและกลุ่มมังกรน้ำเค็มก็ต้องการเก้าอี้รัฐมนตรีแต่ติดที่จำนวนตัวเลขสสในมืออาจน้อยกว่ากลุ่มปักใต้ อดีตนะครับประชาธิปัตย์และกกปสกลุ่มก้อนใหญ่ในพรรครวมไทยสร้างชาติคือสายประชาธิปัตย์เก่านำโดยพีระพันธ์สารีรัตน์วิภาคเอกนัฏพร้อมพันธ์วิทยาแก้วพาราไดซ์จุติไกรฤกษ์และดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลรุ่งชัยรุ่งเรืองที่เป็นสสบัญชีรายชื่อรวมถึงสส เขตในปากใต้ 14-15 ที่นั่ง ที่เป็นตัวแทนของกลุ่มบ้านใหญ่อาทิ กลุ่มนะครับลูกหมีชุมพลจุนใสนะครับกลุ่มพงพันธ์จ่าแก้ว นายกอบจ.สุราษฎร์ชุมพลกาญจนะอดีตสสสุราษฎร์ธานีและวิสิทธิ์ธรรมเพชรนายกอบจ.จังหวัดพัทลุงมีรายงานว่าพรรครวมไทยสร้างชาติได้รับข้อเสนอ2รัฐมนตรีว่าการและ3รัฐมนตรีช่วยตามสูตรคณิตศาสตร์การเมืองในอัตรา1เก้าอี้ต่อ9สส เมื่อพิจารณาจากกลุ่มต่างๆในพรรคที่มีนะครับทั้งสายสปอนเซอร์สายบ้านใหญ่ภาคกลางสายภาคตะวันออกสายประชาธิปัตย์เก่าและสายบ้านใหญ่ภาคใต้ จึงไม่ง่ายที่จะจัดการเก้าอี้รัฐมนตรีให้เป็นที่พอใจแก่ทุกกลุ่ม สายสปอนเซอร์เองก็จองกระทรวงนะครับเกรด A ไปแล้ว2เก้าอี้ส่วนที่เหลือ 5-6 กลุ่มจะได้แค่เก้าอี้ช่วย รัฐมนตรีช่วยหรืออย่างไรนะครับเชื่อว่าสสที่สู้รบกันในสนามเลือกตั้งอย่างโชกโชนคงไม่ยอมง่ายๆที่จะให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับหยิบชิ้นปลามันไปกินฉะนั้นโอกาสของพรรครวมไทยสร้างชาติจะเสียงแตกในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมีความเป็นไปได้สูงนี่แหละครับคือข้อมูลต่างๆนะครับที่ข่าวออกมาในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆอย่างที่บอกว่าวันนี้รัฐบาลนี้จัดตั้งขึ้นมาเพราะผลประโยชน์ร่วมกันและแบ่งผลประโยชน์ซึ่งแน่นอนครับถ้าการแบ่งผลประโยชน์ลงตัวทุกอย่างก็จะจบแต่ถ้าการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวผมบอกเลยว่า งานนี้งานหนักถึงแม้กระทั่งว่าพรรคเพื่อไทยเองจะมาบอกว่าเอ้ย ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะไม่มีการพูดถึงต่อรองเรื่องของเก้าอี้จะไม่พูดถึงเรื่องเก้าอี้ไปก่อนแต่นะครับให้โหวตเลือกนายกไปก่อนแล้วค่อยมาคุยเรื่องครม.เรื่องของคณะรัฐมนตรีเรื่องของอะไรแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นั่นเป็นคำพูดของฝั่งพรรคเพื่อไทยเพราะคิดว่าตัวเองเป็นแกนนำแต่จริงๆแล้วตัวเองไม่ได้เป็นแกนนำซึ่งแน่นอนครับอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็คือวราวุธย้ำต้องคุยกันก่อนเห็นไหมวราวุธย้ำต้องคุยกันก่อนโควต้ารัฐมนตรีถ่อมตัวนะครับ <coughs> ชาติไทยพัฒนาเนี่ยมีแค่10เสียงไม่กล้าต่อรองเก้าอี้ วราวุธระบุเพื่อไทยนะครับยังไม่ได้แจ้งโควต้านะครับรัฐมนตรีนะครับก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีย้ำทุกพรรครู้ดียึดประเพณีปฏิบัติถ่อมตัวพรรค10เสียงไม่กล้าต่อรองเก้าอี้เมื่อเวลา 8:40 น.ของวันที่15สิงหาคม256ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาให้สัมภาษณ์ว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่มีการประสานงานเรื่องนะ <coughs> พรรคเพื่อไทยยังไม่มีการประสานงานอย่างเป็นทางการเรื่องโควต้ารัฐมนตรีก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและวันที่16สิงหาคมศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณากรณีข้อบังคับโหวตนายกรัฐมนตรีตามข้อที่41ต้องรอดูว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรจึงยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันใดเนื่องจากขณะนี้มีกระแสข่าวว่าโหวตในวันที่18สิงหาคมและบางกระแสข่าวระบุ22สิงหาคม ผู้สื่อข่าวถามว่าตามหลักการแล้วควรจะมีความชัดเจนเรื่องการโหวตโควต้าก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่นะครับ การตีเช็คเปล่านะครับเป็นการกันในการตีเช็คเปล่านายวราวุธกล่าวว่าตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยกันจึงตอบอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แต่เรื่องประเพณีปฏิบัติเชื่อว่าทุกฝ่ายทราบกันดีส่วนที่บอกว่ายังไม่มีการพูดคุยนั้นหมายถึงโควต้าจำนวนเท่าไหร่หรือยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าได้กระทรวงใดบ้างนายวราวุธกล่าวว่าท้ายที่สุดเมื่อเรารู้ว่าจำนวนเสียงในรัฐบาลมีเท่าไหร่ก็นำมาหารด้วย35นะครับจะทราบว่าจะได้8ต่อ1หรือ9ต่อ1แต่ใครจะได้เท่าไหร่หรือกระทรวงใดต้องนะครับทุกฝ่ายต้องมาพูดคุยกัน ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าความคิดเห็นอย่างไรกรณีพรรคเพื่อไทยตั้งเงื่อนไขไม่อยากให้รัฐมนตรีนั่งนะครับกระทรวงเดิมนายวราวุธกล่าวว่าต้องมาคุยกันเพราะหลายพรรครวมทั้งพรรคชาติไทยพัฒนาในช่วงเลือกตั้งทุกพรรคได้นำเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะครับเมื่อจัดการเลือกตั้งรัฐบาลจึงต้องการนำนโยบายของแต่ละพรรคมาปฏิบัติผ่านการทำงานถือเป็นเรื่องปกติ เมื่อถามย้ำว่านายวราวุธต้องการนั่งรัฐมนตรีช่วยนะครับที่เดิมหรือไม่นะครับนาย นั่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่เดิมหรือไม่ นายวราวุธกล่าวว่าอันนี้ตอบไม่ได้ต้องนั่งคุยกันก่อน เมื่อถามถึงกระแสข่าวนะครับนายวราวุธไม่พอใจกับการนะครับจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นายวราวุธกล่าวว่าพรรคชาติไทยพัฒนามีแค่10เสียงคงไม่ได้พอใจหรือไม่คงไม่ได้พอใจหรือไม่พอใจพรรคชาติไทยไม่ได้พรรคใหญ่ขอย้ำว่าควรพูดคุยกันก่อนเราพรรค10เสียงต้องอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่พรรคใหญ่ที่จะไปพูดมากคงไม่เหมาะ เมื่อถามว่านะครับได้พูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆหรือไม่ควรทราบนะครับบุโควต้าก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีนายวราวุธกล่าวว่าทุกพรรคทราบดีถึงประเพณีปฏิบัติที่ผ่านมาแต่การพูดคุยลงรายละเอียดระหว่างพรรคร่วมยังไม่ได้คุยกัน นี่แหละครับคือการเป็นการให้สัมภาษณ์นะครับของพรรคที่จะเข้ามาร่วมซึ่งแน่นอนครับว่าการให้สัมภาษณ์ก็มีการสงวนท่าทีมีการพูด แบบไม่เต็มปากหรือมีการนี่แต่นะครับ เรื่องของการที่ส่งเสียงมันคือการที่สัมภาษณ์แล้วส่งเสียงไปถึงพรรคเพื่อไทยว่าวันนี้ถ้าเกิดจะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีต้องมาตกลงเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีโควต้ากระทรวงต่างๆให้จบสิ้นก่อนก่อนจะถึงวันโหวตนะครับนี่คือสิ่งที่ออกมาแต่การให้สัมภาษณ์ดูเหมือนเอ้ยจะแบบไม่ใช่อย่างงู้นอย่างนี้มันคือการอย่างที่บอกว่ามันคือการลิ้นสองแฉกของนักการเมืองที่เวลาให้สัมภาษณ์ก็ต้องมีท่าทีเพราะจะพูดกันตรงๆบอกกันตรงๆก็กลัวประชาชนจะว่าเฮ้ยคุยกันแต่เรื่องผลประโยชน์ไม่ได้คิดถึงประเทศชาติหรือไม่ถึงประชาชนการให้สัมภาษณ์ของนักการเมืองส่วนใหญ่นะครับก็คือการให้สัมภาษณ์เสียงที่ให้สัมภาษณ์หรือคำพูดที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นการว่าวันนี้นะครับ ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนทุกอย่างแต่จริงๆแล้วนะครับผมบอกเลยว่างานนี้ผลประโยชน์ล้วนผลประโยชน์ล้วนและเพื่อไทยกำลังจะเจองานหนักเรื่องของการต่อรองเรื่องผลประโยชน์เพราะเพื่อไทยคิดว่าตัวเองเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ทางพรรคนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนเผด็จการหรือขั้วอำนาจเดิมเขาไม่ได้คิดว่าเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาลแต่เขาคิดว่าเพื่อไทยมาเป็นนั่งร้านให้เขาไป มีอำนาจในการบริหารประเทศอีกครั้งเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเขาต้องได้นะครับอำนาจและมีกระทรวงที่เขาต้องการในการที่จะเข้าไปเพราะอย่างกับคราวที่แล้วก็อย่างที่บอกว่านะครับสถานการณ์คราวที่แล้วเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็รู้คงไม่ต้องให้ผมพูดวันนี้ก็ลงต้องรอดูไปแล้วสุดท้ายแล้วนะครับว่าเกมการเมืองจะเป็นยังไงเกมการเมืองจะไปยังไงต่อก็ต้องมาวิเคราะห์กันเรียกว่านาทีต่อนาทีหรือวินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียวมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ